สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ส่องบ้านออมสุชาบอกเลยว่าบานทุกจุดซินแสพาปรับเสริมตามฮวงจุ้ยเป๊ะ หลังจากที่ตกแต่งเสร็จสองพิธีกรบอยพิษณุพร้อมด้วยฟรอยณัฐพงศ์จึงถือโอกาสพาชมบ้านนางเอกสาวร่างเล็กออมสุชามานะยิ่งที่เจ้าตัวบอกเองเลยว่าบานทุกจุดเพราะสร้างตามฮวงจุ้ยเป๊ะก่อนจะเข้ามาภายในบ้านฟรอยณัฐพงศ์จึงแอบเมาเจ้าของบ้านก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้บัตรต่างๆหรือเงินกู้อะไรไม่ได้กินเขาเลยเพราะออมสุชาจ่ายสดหมดซึ่งเฉพาะตัวบ้านเปล่าๆก็สี่สิบหกล้านแล้วก่อนจะต่อราคาได้ไปแปดล้านซึ่งทางโครงการก็ให้อีกทั้งยังตกแต่งไปอีกรวมหกสิบกว่าล้านโดยออมสุชายอมรับว่าซื้อสดเลยมาดูตอนเย็นต่อราคาแล้วซื้อเลยซึ่งหลังนี้ถือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของโครงการตนก็กลัวใครเอาไปดูเลขบ้านได้หมดเขาบอกถูกโฉลกกับเราก่อนไปส่องความบรรปลายที่หนึ่งชมสวนสไตล์อังกฤษยังแอบมีกะเพราด้วยซึ่งออมบอกว่าทำสวนไปแปดแสนแพงที่ราคาต้นไม้ด้วยบางต้น แปดหมื่น นี่ลดแล้วจากราคาแสนก่อนจะพาพิธีกรเข้าบ้านเจอประตูสุดหรูที่ทุบใหม่ทำให้ใหญ่สุดเกือบสามเมตรเป็นประตูไม้โอ๊กราคาหนึ่งล้านห้าแสนซึ่งทั้งบ้านจะเป็นไซส์นี้แต่ที่อึ้งไปอีกก็คือพิธีกรเห็นโซฟาเฟนดิผ้าห่มแอร์เมสซึ่งโซฟาชุดนี้ แปดถึงเก้า แสนซึ่งออมบอกว่าบ้านนี้อยู่มาสองปีแล้วก่อนจะบอกความจึ้งที่ทำพิธีกรแทบจะอึ้งทุกจุดเมื่อรู้ราคาที่จะประตูคู่ละ ห้าหมื่นสอง คู่แสนแค่ห้องทำงานพ่อห้องรับแขกรวมรวมสามล้านโต๊ะกินข้าวหินอ่อนซื้อหินอ่อน เก้าหมื่น มาทำขาไม้เองถ้าซื้อแพงมากผ้าม่านห้องกินข้าวห้าแสนครัวแบรนด์หรูสองล้านทำมาจากอิตาลีแล้วมาติดตั้งออมแล้วอย่างปริมสุขนักแสดงสาวคนดังยังระบุอีกว่าห้องกินข้าวและห้องครัวรวมห้าล้านโซฟาอีกตัวแปดแสนอยู่อีกห้องซึ่งราคาหลักล้าน built-in ทั้งบ้านประมาณหลักสิบล้านเพราะงานฝีมือทำเนียบทุกจุดก่อนไปดูเตียงหลักล้านฟูกที่นอนต่างหากรวมเตียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้องนอนรวมๆเกือบสิบล้านก่อนที่เธอจะทิ้งท้ายว่าใครจะรู้ว่าต้องจ่ายขนาดนี้นี่แหละคำว่าบานมันบานทุกคนแหละคนทำบ้านเหมือนอีกนิดหนึ่งมันจะได้อย่างที่เราชอบแล้วอีกนิดหนึ่งไปเรื่อยๆรู้นิสัยตัวเองถ้าชอบอะไรแล้วไปเอาที่ไม่ชอบสุดท้ายเราจะกลับมาที่เราชอบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ